จังหวัดปราจีนบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี บูรณาการร่วมกับจังหวัดจันทบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพชุมชน รุ่นที่ สอง ภายใต้โครงการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ กลุ่มอารยธรรมทวารวดีขอม ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมนิวเทเวลลอร์ด โบราณสถานเมืองพะเนียด อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี และอุทยานประวัติศาสตร์สะดกก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว การจัดกิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากงบพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก สอง ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้ารับการอบรม ประกอบด้วย ผู้นำชุมชนท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดสระแก้ว จังหวัดละ ห้าสิบ คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน กิจกรรมวันที่หนึ่ง ได้แก่กิจกรรมรับฟังการบรรยายในหัวข้อ แนวคิดการจัดการท่องเที่ยวชุมชน แนวคิดการจัดการท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ โบราณสถาน วัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชน แนวคิดนวัตกรรมการจัดการตลาด และการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวชุมชน ณ โรงแรม นิวเทเวลลอร์ด อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี กิจกรรมวันที่สอง ได้แก่กิจกรรมศึกษาเส้นทางประวัติศาสตร์ กลุ่มอารยธรรมทวารวดีขอม ณ โบราณสถานเมืองพะเนียด อำเภอจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี และอุทยานประวัติศาสตร์สะดกก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ผลจากการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพชุมชน ผู้เข้ารับการอบรมได้รับการพัฒนาศักยภาพ และมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว เป็นผู้นำเที่ยวให้กับชุมชนของตนเองได้ สามารถนำความรู้ที่ได้นำไปปรับใช้ในการจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวภายในชุมชน เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่สำคัญ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดจันทบุรี สามารถบอกเล่าเรื่องราวของชุมชน ให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียน และมีทัศนคติที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว ให้กับชุมชนท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสอง ต่อไป